ชนนะครับ นะครับสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่มาร่วมนะครับทำข่าวแล้ว
ได้เวลานอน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 นะแฮมทาโร่ที่ไหนทราบ
นะครับ พี่น้องนะครับที่ร่วมกิจกรรมทุกท่านนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่านใช้นะครับทางเดินเท้านะครับฟุตบาทเดินเท้านะครับแล้วก็กราบขออนุญาต ท่านสื่อมวลชนด้วยนะครับที่ท่านทำข่าว นะครับ ของผู้ร่วมกิจกรรมวันนี้นะครับขออนุญาตเดินตามนะครับเดินตามบนทางเท้านะครับขอใช้ทางเท้าเป็นหลักนะครับ ต้องขอความกรุณาด้วยทุกท่านนะครับผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านนะครับน้องๆนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาร่วมในกิจกรรมวันนี้นะครับ ขอกราบขอความกรุณานะครับขอให้ใช้ พื้นทางเท้าเป็นหลักนะครับที่เดินเท้านะครับด้วยถ้าท่านลงมานะครับบนผิวการจราจรนั้นนะครับจะเกิดอันตรายแก่ท่านตัวท่านเองและรถลาได้นะครับขอความกรุณาด้วยนะครับขอความกรุณา นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่กำลังทำกิจกรรมในวันนี้นะครับ ขอความกรุณานะครับพร้อม นะครับช่วยกันนะครับเดินบนทางเท้านะครับใช้ทางเท้านะครับ สื่อมวลชนนะครับที่ร่วมทำข่าวนะครับขอความกรุณานะครับขอความกรุณาใช้ทางเท้าร่วมกับผู้เข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะครับต้องกราบขอบคุณนะครับสื่อมวลชนและผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านนะครับชนนะครับ นะครับสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่มาร่วมนะครับทำข่าวแล้ว นะครับเดินตามนะครับทำข่าวบนฟุตบาททางเท้านะครับบนฟุตบาททางเท้านะครับขอความกรุณานิดเดียวนะครับ อย่าลงมานะครับบนพื้นผิวการจราจรนะครับซึ่งทาง ตำรวจนั้นนะครับข้าราชการตำรวจนั้นนะครับไม่ได้ปิดการจราจรนะครับจะดูแลเรื่องความปลอดภัยบน
ได้เวลานอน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 นะแฮมทาโร่ที่ไหนทราบ ยุบสภา ยุบสภายุบสภายุบสภาจ้าจ้า
เราจะร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยได้ล้วนไม้ รักสามัค คีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคุกคี สละเลือดลูกยาเป็นชาตินี้ เลิกประเทศจะไปตรงนี้ใช้ชโย ใจโย ใจโย ใจโยประชาธิปไตย ประชาธิปไตย ประชาธิปไตย